เดี๋ยวให้สักโยมดู ครับ
เราก่อน
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
เดี๋ยวถามหลวงพ่อหน่อยครับตอนนี้ก็วัดจันดุมเนาะถ่ายไปเลย สัมภาษณ์ให้ชาวโนนสูงก็รับรู้นิดนึง มีพระจักรูปครับหลวงพ่อครับ
ตอนนี้อยู่สามองค์เจ้าอยู่
สามองค์
นะ
หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสครับ
เจ้า
โทรศัพท์ชื่อน้ำอะไรครับหลวงพ่ออธิการอะไร
การสมเกียรติ
สมเกียรติเนาะ มีฉายาครับ
ฐานะสัมปันโน
ฐานะสัมปันโนตอนนี้กิจวัตร ก็เหมือนกันเช้าก็ไปบิณฑบาตแยกหลายสายไหมครับ
บิณฑบาต ไปแค่สองสายไป ทางทุกสายกันสาย
ก็เดินไปไม่ไกลแล้วเนาะไกลไหม
ไม่ใครเลย
สุขภาพหลวงพ่อยังแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ไหม
ว่าจะ เรื่อยๆเลยโยม
ก็ อันนี้ก็แล้ว วันพระวันโกนเราก็กิจวัตรประจำวันเหมือนปกติใช่ไหม
ปกติทางพุทธ
ถึงก็มีญาติโยมในหมู่บ้านเอง สักเป็นร้อยหลังคาเรือน
200 กว่า
โอ้วัดใหญ่เนาะเราชาวบ้านส่วนใหญ่เข้ามา บัดนี้หรือแยกกระจายไปวัดอะไรดอนม่วงวัดหนองสโน
ในเรา มาบ้านใครบ้านมันเลยโยมแถว
อ๋อ ก็
เดี๋ยวจะบอกบุญงาน เหตุงานประปากันที่ไหนจะบอกถึงกันให้ไป
อ๋อแล้วจะถามอะไร งานประจำปีเรามีไหมครับหรืองานอื่นๆก็มี งานหรืองานไอ้พวกเขาวัดเขาซิ้นเขาอะไรยังมีเหมือนแบบ
ก็มีที่ มีประจำเดิม
เนาะ
พระนาภาษา
อืม
นาภาษาจะเรียนกันตำบลหนึ่ง
ครับ
พอพระนี่ต้องอยู่ โยมมา พากันมาสวดมนต์วันนี้ก็พระต่อไปก็วนกันเมื่อตำบล
อื
ทุกวันพระ
ม ครับ
พระนึงก็ เมื่อตำบลก็ประมาณในขาวก็100 กว่า
ทั้งตำบลเลยไหม
ในตำบล
อ๋อมันก็ คล้ายๆไปมาสู่กันแล้ว ครับ แต่ หลวงพ่อคิดว่าอย่างพระสามรูปมีพระสามรูปเลยเนาะ ถือว่าน้อยไหมครับใน วันปัจจุบันบ้านเองแต่ก่อนมันมากกว่านี้ไหมครับผมก็แบบ
น้อย น้อย มาก แล้วก็บวชเรื่อยซึกเลยนะโยม
ซับไปซับมา
เที่ยวไปมาแต่อยู่ประจำสามหมู่
ของบ้านเองก็มี วัด
สามหมู่
วัดเองมีใบอะไรใบเสมาพร้อมจะบวชนะครับหรือว่ามีบวช
มี มา
อ๋อมีสามารถบวชได้ใช่ไหม
โอ้ใช่
หลวงพ่อก็เป็นเจ้าอะไรอุปัชฌาย์ได้
อุชา จะไม่ได้หรอกตำบลนะเป็นอุชา
อ๋อ
แต่มาจังหวัดเชียงแสนก็เป็นผู้สวดให้
อืมโอเคครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมหลวงพ่อ ก็เจ้าอาวาสวัด ดอนม่วงเอ้ยวัดอะไรนะ
เป็นโน้
วัดจันทุม ครับ ก็ได้
โยมมาจากไหนล่ะ
ผมเป็นครูอยู่ศรีธานีครับก็มาทำบุญแล้วก็มาแวะเยี่ยมเด็กน้อยลูกศิษย์
อืม
บ้านใครกับเขา เลยก็ผมก็แพ็กน้ำก็เห็นวางตรงไหนก็ซื้อน้ำถวายพระไปเรื่อย <laughs>
ตอนสอบธรรมศึกษาก็ไป
ว่างๆอ๋อก็ศรีธานีนี่
จ้ะ
อ๋อครับผม
ตอนนี้ไปเมื่อแต่สามลูกไป
อ๋อพระไปคุ้มสอบใช่ไหม ไปคุ้มสอบ
ไปดูนั่นได้อยู่ปงวัดนั้นนะ
ครับ
คอยจัด
ครับก็ หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
เรื่อยเลยโยม
ได้แบบเขาวัดเขาว่าหาหมดได้ใครไปหาหมดหาหมอหรือไหมครับ
ไป ไป ผ่าตานี่เพิ่งพานี่เดี๋ยว
โอ้
วันที่20 เมษาก็ผ่าราคากัน
ครับเออทางสงฆ์นี่เขารักษาฟรีหรือว่ามี
ถ้า
ยังไงผมไม่ค่อยรู้
เรียนธรรมดาฟรีอยู่ แต่
ถ้าตัวแค่
ถ้าเราเรียกเรียนเอาเรียนพิเศษใน6,000
อ๋อ
แต่ธรรมดาโยมธรรมดาก็ฟรีกันเนี่ยโรงพยาบาลเทพรัตน์ไปโรงพยาบาลเทพรัตน์ แต่พระ เขาจัดของพิเศษให้นะ
อืม
เนี่ยโยมเราได้โยมเรื่องแถวนั้น
เหมือนกันเนาะ
คนว่าแต่
ยกเว้นแต่เอาอะไรพิเศษก็อาจจะเสียบ้างใช่ไหมครับเป็นหลักการโอเคครับ
จ้ะ
นี่ผมน้องหลวงพี่มหาตันครับ
อืม
พระมหาเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ
อืมนะร้อย
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนกับนมัสการพ่อ
จะเรียก โทรกับครูไปแล้วมันติดโค